ล่าสุดศาลยกฟ้องอัจฉริยะกับตำรวจ คดีแบ่งเงินคุ้มครองสิทธิ์ สิบเอ็ด ล้านบาท ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง อ่านคำพิพากษาคดีที่ นางสาวรัตติกา ชนวิริยะบุญ เจ้าของกิจการร้านรับซื้อขายโทรศัพท์มือถือ ย่านมาบุญครอง เป็นโจทยื่นฟ้อง พันตำรวจเอกพงษ์ สวัย แช่มลำเจียก ผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการ หก กองบังคับการปราบปรามกับพวกรวม เจ็ด คน ประกอบด้วย ตำรวจ สอง คน และพลเรือน สี่ คน หนึ่งในนั้นคือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่เป็นจำเลย ในความผิดฐานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และร่วมกันสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จากกรณีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตำรวจกองปราบปรามจับกุมนางสาวรัตติกา ในคดีฉ้อโกงประชาชน ด้วยการหลอกขายมือถือ และปปง.สั่งอายัดเงินในบัญชีของนางรัตติกา สอง บัญชี ต่อมาหนึ่งในผู้เสียหายที่ซื้อโทรศัพท์จากเครือข่ายของนางรัตติกา ได้ทำหนังสือร้องขอให้ตำรวจกองปราบ คืนเงินคุ้มครองสิทธิ์ตามคำสั่งของปปง.ให้กับผู้เสียหาย ทำให้ตำรวจกองปราบ เบิกถอนเงินเป็นแคชเชียร์ เช็คออกมากว่า สิบเอ็ด ล้านบาท และนำไปคืนผู้เสียหาย ซึ่งพยานโจทก์รายหนึ่งเบิกความต่อศาลว่า เงินถูกแบ่งให้ตำรวจสองนาย คือจำเลย หนึ่งถึงสอง และแบ่งให้นายอัจฉริยะกับพวก ซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์แล้ว ในขั้นตอนการเบิกเงินคุ้มครองสิทธิ จำเลยที่ หนึ่งถึงสอง ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามขอบเขต และระเบียบที่กฎหมายได้กำหนดไว้ โดยมีหลักฐานเป็นเอกสารการปรึกษาขั้นตอนการเบิกจ่ายเงินคุ้มครองดังกล่าว ต่อคณะกรรมการปปง.และเอกสารตอบโต้กับธนาคาร และมีการดำเนินงานโดยเปิดเผย ส่วนประเด็นที่มีการกล่าวหาว่าจำเลยที่ หนึ่งถึงสอง รับส่วนแบ่งเงินคุ้มครองสิทธิ์จากจำเลยที่ ห้าถึงหก ซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีฉ้อโกงที่มีการฟ้องโจทก์ โดยมีการกล่าวอ้างพยานโจทก์เป็นเทปบันทึกเสียงโทรศัพท์และข้อความในไลน์กับจำเลยที่ หก เรื่องการกันเงินไว้ใช้เอง ศาลเห็นว่าพยานโจทก์ดังกล่าวไม่ใช่ผู้ที่รับรู้เหตุการณ์โดยตรง หรือประจักษ์พยาน ถือเป็นเพียงพยานบอกเล่า อีกทั้งเทปบันทึกและข้อความในไลน์ที่กล่าวอ้าง เป็นพยานก็ไม่ได้มีการตรวจสอบ และเซ็นรับรองจากผู้เชี่ยวชาญทางนิติวิทยาศาสตร์ จึงไม่ใช่พยานหลักฐานที่น่าเชื่อถือ จึงฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่ หนึ่งถึงสอง กระทำผิดตามฟ้อง และเมื่อฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่ หนึ่งถึงสอง มีความผิดตามวินิจฉัย จำเลยที่ สี่ถึงเจ็ด จึงไม่อาจมีความผิดในฐานสนับสนุนได้ จึงไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยในประเด็นอื่น พิพากษายกฟ้อง ส่วนพันตำรวจเอกณัฐ เสวตเลข รองผู้บังคับการปราบปราม ซึ่งเดิมเป็นจำเลยที่สามในคดี ศาลมีคำสั่งยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องไปแล้วก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะกล่าวภายหลังศาลฟังคำพิพากษาระบุว่าที่ผ่านมาตนเองและตำรวจได้มีการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์มาโดยตลอด และมีหลักฐานยืนยันได้ว่าไม่เคยมีการไปขอรับเงิน เพื่อนำเงินมาแบ่งกัน ต้องขอขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรม ส่วนทางด้านของความเคลื่อนไหวของหวยสามสิบล้านล่าสุด สืบพยานคดีหวยสามสิบล้านนัดแรก จบห้าปาก นายแผนโผล่เป็นพยานฝั่งครูปรีชา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ศาลจังหวัดกาญจนบุรี นัดสืบพยานคดีอาญาหมายเลขดำที่ อ หนึ่งแปดหกสามทับหกหนึ่ง ที่นายปรีชาใคร่ครวญ หรือครูปรีชา ยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล หรือหมวดจรูญ ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร โดยศาลจังหวัดกาญจนบุรี ได้นัดสืบพยานโจทก์นัดแรก โดยศาลได้สืบพยานแล้วเสร็จในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความร้อยตำรวจโทจรูญ กล่าวภายหลังว่า การสืบพยานฝ่ายโจทก์วันนี้มีแม่ค้าและนายฐานุกรเหลืองไม่เอี่ยม หรือนายแผนขึ้นให้การ ซึ่งก็ไม่มีอะไร เพราะที่สำคัญจริงๆก็คือตัวของครูปรีชา แต่วันนี้ไม่ได้มา แต่หวังว่าคงจะมาในนัดหน้า การสืบพยานฝ่ายโจทก์ในวันนี้สืบไปประมาณสี่ปาก มีพยานที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และไม่เคยให้การกับพนักงานสอบสวนมาก่อนเช่นกัน เพิ่งจะมาในวันนี้เป็นครั้งแรก แต่ที่เซอร์ไพรส์คงเป็นนายแผน แต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าที่นายแผนทำไป คงต้องรอให้คดีเสร็จก่อน ด้านนายวรยุทธ์บุญวงศ์ไสยทนายความของครูปรีชากล่าวว่า วันนี้โจทก์ได้นำพยานเข้าไปสืบต่อศาลจำนวนห้าปาก โดยเป็นประจักษ์พยานทั้งหมด และวันนี้สืบพยานทั้งห้าปากหมดแล้ว นัดต่อไปศาลนัดสืบพยานในวันที่ สอง เมษายน ซึ่งในวันดังกล่าวคาดว่าพยานน่าจะมีประมาณสี่ปาก ซึ่งศาลได้กำชับว่าควรจะนำเอาพยานมานำสืบให้เสร็จสิ้นตามกำหนดนัดของศาล สำหรับพยานที่ขึ้นสืบในวันนั้น ตนจำชื่อไม่ได้ เพราะทีมงานเป็นผู้จัดนำมา แต่ที่เห็นก็คือ นายฐานุกรหรือแผนเป็นพยานปากสุดท้ายของวันนี้ และที่จำได้อีกหนึ่งคนคือ เป็นคน ที่ขายลอตเตอรี่ในตลาด และอีกหนึ่งคนเป็นคนที่เดินทางมาซื้อลอตเตอรี่และเห็นว่าครูปรีชาอยู่ในตลาดในวันซื้อลอตเตอรี่ ผู้สื่อข่าวถามว่ากรณีพยานที่เป็นคนเห็นหมวดจรูญก้มเก็บหวย มีจริงหรือไม่ นายวรยุทธ์ตอบว่าเรื่องนี้ไม่สามารถตอบได้ เนื่องจากอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาล ซึ่งศาลได้สั่งกำชับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วว่า รายละเอียดของการพิจารณาในศาลไม่ควรที่จะนำออกมาเปิดเผย จนกว่าจะสืบเสร็จ และก็จนกว่าจะฟังผลคำพิพากษา ด้านครูปรีชากล่าวว่า วันนี้ครูยังไม่ได้ขึ้นสืบพยาน เพราะประจักษ์พยานอย่างที่ทนายความได้นำเรียนแล้วว่ามีห้าปาก วันนี้รู้สึกสบายใจที่ได้นำประจักษ์พยานและนำความจริงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งรอวันนี้มานานแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลได้นัดสืบพยานฝ่ายโจทก์วันนี้เป็นนัดแรก และสืบเสร็จไปแล้วรวมห้าปาก นัดต่อไปคือวันที่ สองถึงสาม เมษายน และวันที่ สิบเอ็ด และ สิบเจ็ด เมษายน สำหรับการสืบพยานฝ่ายจำเลย กำหนดไว้จำนวน หก นัด คือ วันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ เมษายน มาครบทั้งกองเชียร์ แฟนคลับหมวดจรูญครูปรีชา สืบพยานโจทก์คดีหวย สามสิบ ล้านนัดแรก ความคืบหน้ากรณีร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล อดีตข้าราชการตำรวจ สภ.บ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี คู่พิพาทกับนายปรีชาใคร่ครวญ หรือครูปรีชา ที่ฟ้องร้องกันไปมาในหลายคดี กรณีสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี หกสิบ หมายเลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก จำนวน หนึ่ง ชุด ห้า ใบ เป็นเงินจำนวน สามสิบ ล้านบาท ต่อมานายปรีชาได้เป็นโจทยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูญ ศาลจังหวัดกาญจนบุรี รับเป็นคดีอาญา หมายเลขดำที่ อ จุดหนึ่งแปดหกสามทับหกหนึ่ง ในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร ซึ่งคดีดังกล่าวศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้นัดไต่สวนมูลฟ้อง ปากพลตำรวจตรีกฤษณะ ทรัพย์เดช รองผู้บัญชาการภาคเจ็ด เป็นปากสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี หกหนึ่ง จากนั้นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี หกหนึ่ง ศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้มีคำสั่งว่าคดีที่ครูปรีชาฟ้องนั้นมีมูล ทำให้ร้อยตำรวจโทจรูญตกเป็นจำเลย ในคดีและได้ยื่นหลักทรัพย์จำนวน สองแสน บาท ประกันตัวออกมา เพื่อต่อสู้คดี ซึ่งศาลได้นัดสืบพยานโจทก์ ยี่สิบสอง ปาก ในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม วันที่ สอง ถึง สาม เมษายน ปี หกสอง และนัดสืบพยานจำเลย ยี่สิบ ปาก ระหว่างวันที่ สี่ ห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบแปด และ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และล่าสุดเมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที ของวันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน พร้อมด้วยร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือหมวดจรูญ เดินทางมาถึงศาลจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนางลาวัลย์วิมูลภรรยา พร้อมลูกสาว และทีมงานทนายความของมูลนิธิร่วมเดินทางมาด้วยในครั้งนี้ มีแฟนคลับเป็นหญิงสองคนมาจากจังหวัดสมุทรปราการ และจากกทม สวมเสื้อทีมงานทนายประชาชน เดินทางมาให้กำลังใจ พร้อมกับเข้าร่วมรับฟังการสืบพยานโจทก์ภายในบัลลังก์เจ็ดด้วย ขณะที่ต่อมาเวลา เก้านาฬิกานายปรีชาใคร่ครวญ หรือครูปรีชา พร้อมด้วยนายวรยุทธ์บุญวงศ์ไสย ทนายความส่วนตัว เดินทางมาถึงศาลด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม เมื่อพบสื่อมวลชน ครูปรีชาก็ได้ยกมือไหว้ทักทาย เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน นางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ้เกียว นางสาวพัชริดาพรหมตาหรือเจ๊พัด และนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ้บ้าบิ่น สามพยานปากสำคัญของครูปรีชา ได้เดินทางมาร่วมให้กำลังใจ และพร้อมที่จะขึ้นสืบพยานฝ่ายโจทก์ด้วยกันทั้งสามคน โดยระหว่างที่ครูปรีชาเดินทางมาถึงศาล มีแฟนคลับของครูปรีชา เดินทางมาจากจังหวัดเชียงราย จำนวนหนึ่ง มารอรับพร้อมกับมอบพวงมาลัยดอกดาวเรืองให้กับครูปรีชา และทนายวรยุทธ์ ซึ่งครูปรีชาได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจในครั้งนี้ด้วย ทางนี้นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มกล่าวก่อนเข้าไปภายในศาลว่า วันนี้ศาลจะเริ่มสืบพยานฝ่ายโจทก์ก่อน แต่ว่าเราถามในชั้นไต่สวนมูลฟ้องมาเยอะแล้ว ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการตกลงกันว่าจะเอาพยานหลักฐานและคำให้การที่ได้มีการซักถามและถามค้านในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง มาใช้ในการพิจารณาด้วย ฉะนั้นในวันนี้ก็เพียงแค่เสริมในสิ่งที่ขาดไปเท่านั้นเอง และทางเราได้มีการเรียกพยานหลักฐานจากทางตำรวจกองปราบและปอท และสามารถเอาเข้ามาอยู่ในสำนวนได้แล้ว และเดี๋ยวคงจะต้องใช้พยานหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการไปหามา และเอาเข้ามาใช้ในคดีได้ ในตอนสืบพยานจำเลย สำหรับพยานของเรามีตำรวจจากกองปราบทั้งฝ่ายสืบสวนและสอบสวน รวมทั้งปอท หรือเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ และมีพยานทั่วไปที่เป็นชาวบ้านที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของหวย นอกจากนี้ยังมีพิธีกรชื่อดังรายการหนึ่งด้วย ด้านนายวรยุทธ์บุญวงศ์ไสยทนายความของครูปรีชากล่าวว่า วันนี้เป็นวันที่ศาลท่านนัดพิจารณาคดีเป็นนัดแรก ซึ่งเราได้นำพยานหลักฐานเข้ามา โดยเราได้นำพยานมาจำนวนหลายปาก พร้อมที่จะสืบทั้งวัน ปากแรกเป็นประจักษ์พยานที่เราจะนำเข้า ส่วนพยานปากแรกจะเป็นครูปรีชาหรือไม่จะต้องรอดูก่อน เพราะพยานปากอื่นบางคนต้องรีบกลับไปทำธุระอาจจะขึ้นสืบพยานก่อนก็เป็นได้ อีกทั้งหากมีพยานปากไหนที่มีความพร้อมก็สามารถขึ้นสืบพยานก่อนได้เลยเช่นกัน ซึ่งช่วงนี้กำลังเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ พยานที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปในช่วงดังกล่าวก็ขอขึ้นสืบพยานก่อนก็มี สำหรับหลักฐานที่เตรียมเอาไว้เป็นหลักฐานในส่วนของพยาน มีหลักฐานพยานส่วนไหนก็นำมาพร้อมกับพยานบุคคล สำหรับหลักฐานเรื่องคลิปเสียงที่ทางทนายฝ่ายหมวดจรูญนำมาใช้เป็นหลักฐาน เราไม่ได้มีความหนักใจอะไร เพราะได้นำสืบในชั้นไต่สวนมูลฟ้องไปทั้งหมดแล้ว เราจึงไม่มีความกังวลอะไร เพราะว่าความจริงมันก็คือความจริง ส่วนด้านของครูปรีชากล่าวว่ารู้สึกดีใจที่จะได้นำความจริงทั้งพยานและประจักษ์พยานมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ติดตามเรื่องคดีหวย สามสิบ ล้านมาเกือบสองปีแล้ว ขอให้สื่อรอสักครู่หนึ่ง ซึ่งความจริงก็จะปรากฏอย่างไรก็ดีในวันนี้ เราและทางทีมงานทนายความได้นำประจักษ์พยานและพยานหลักฐานต่างๆที่เป็นข้อเท็จจริงมาสู่กระบวนการยุติธรรม และขอให้สื่อมวลชนรอในช่วงบ่าย เราจะมีอะไรชี้แจงให้ทราบ และถึงตรงนี้ครูขอยืนยันว่าลอตเตอรี่เป็นของครู ความจริงก็คือความจริง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนและเนชั่นทีวี ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ